อ้าวนะครับ เมื่อสักครู่ไม่ใช่สิ ตอนเย็นนี้เราได้ไป TK Park กันแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งผมไม่ได้เข้าด้านในเป็นเพราะ ผมไปเข้าด้านในมาแล้วแต่ว่า แบบไงอะเนี่ย มันอยู่ในรอบสุดท้ายใช่ไหมครับ ผมก็เลยได้ออกมาก็เลยได้มาถ่ายตอนนี้แหละ แต่ เราจะไม่เสียประโยชน์ครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันนั้น ไปดูกันเลยอ้าวนะครับ เดี๋ยวให้อาร์ตไปกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปกันเป็นเพราะ ยังไม่ได้กินข้าวทีตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะ นะครับเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าไม่เห็นหน้าอะไรอย่างไรนะครับก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้อาร์ตจะมากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยเนาะ นะครับ ซึ่งได้กินข้าวเสร็จแล้ว วันนี้อาจจะทำรายการ เอาแบบ อะไรดีนะ เดี๋ยวขอเวลาคิดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจจะลองมา ทราบให้ทุกคนทั่วกัน ในวันนี้อาจจะมาอมน้ำยาบ้วนปากกันนะครับ ไปอมกันเลยไหมไปกันเลย นะครับ อาจจะมาอมน้ำยาบ้วนปาก เราจะเปิดฝาจะได้ แล้วก็จะเทนี่ลงไป เดี๋ยวนี้อาจจะท้า channel ด้วยนะครับ ว่ามี channel ไหนบ้างที่จะต้องท้านะครับไปกันเลย นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวก็ตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็อาจจะอมอันนี้ นะครับ เราจะอมให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ไปกันเลย กินลูกอมฮอนนะครับเดี๋ยวจะลองดู นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ นี่นะครับอม น้ำยาบ้วนปากนะครับ ซึ่งผมได้เอาแบบ เผ็ดเผ็ดแบบพิเศษแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ ผมจะขอท้าช่อง อาดาบิวตี้ฟูล แล้วก็ช่อง อะไรดีนะอ๋อช่องพี่เฟิร์น108ไลค์นะครับ ให้ช่องสองช่องนี้นะครับทำแบบผมนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำ ถือว่าขี้ขลาดมาก แล้วก็ให้ทุกคนนะครับไปแท็กหาพี่เฟิร์นแล้วก็แท็กหา อาดาบิวตี้ฟูลด้วย ขอช่วยทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจจะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อุ้ยลืมไป อย่าลืมกด subscribe อาร์ด้วยนะครับ บาย